อู้ใจเยี่ยม
โอ้วันนี้
อะไร
มีนกพิราบ
นกพิราบอยากกินอ่ะนี่ เอา โง่นี่
มนุษย์คือภัยคุกคามของนกพิราบ
สวัสดีค่ะ ยุพินพรศิวเทพนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้วันวิสาขบูชามาทำบุญให้อาหารปลานะคะ ที่วัดวัดไหนเนี่ย
ดูด้วยเจ้าของ
วัดยาง
อันทานไม่เอาน้องเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ วิสาขาสวัสดีค่ะ
คนกินมั่งปลากินมั่ง
โอ้
ตอน
สวัสดีค่ะ
ตอนที่แม่ไม่อยู่ เสียงระเบิดทั้งตุ่มอะ
นั่นนั่นมาแล้วมาแล้ว บุ้ง